บรรยากาศการเปิดรับสมัครสสพระนครศรีอยุธยาแบบแบ่งเขตการเลือกตั้งวันแรกกองเชียร์แน่นบรรยากาศคึกคัก บรรยากาศการเปิดรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งทั้ง 5 เขตของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่บริเวณห้องประชุมจริยกุล 1 ชั้น 1 ภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์หันตราอำเภอพระนครศรีอยุธยาเป็นไปอย่างคึกคักค่ะมีผู้สมัครทั้งเก่าและใหม่จากพรรคการเมืองกว่า 20 พรรคมาลงสมัครรับเลือกตั้งกันอย่างคึกคักอาทิพรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชารัฐภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติพรรคก้าวไกลไทยสร้างไทยไทยภักดีนะคะรวมถึงเสรีรวมไทยและพรรครวมแผ่นดินด้วยพร้อมทั้งมีกองเชียร์มาคอยให้กำลังใจค่ะทางด้านของนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งได้เดินทางมาสังเกตการและรับสมัครเลือกตั้งในครั้งนี้พร้อมกล่าวว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรน่าเป็นห่วงเพราะมีการซักซ้อมกันมาเป็นอย่างดีสำหรับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับการแบ่งเขตเลือกตั้งจำนวน 5 เขตมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งสิ้น 6,655,860 คน โดยเขตเลือกตั้งที่ 1 ประกอบด้วยอำเภอบางบาน อำเภอพระนครศรีอยุธยา เขตเลือกตั้งที่ 2 อำเภอท่าเรือ อำเภอนครหลวง อำเภอบางปะหัน อำเภอบ้านแพรก อำเภอมหาราชเขตเลือกตั้งที่ 3 อำเภอวังน้อย อำเภอภาชี อำเภออุทัย เขตเลือกตั้งที่ 4 อำเภอบางไทร อำเภอบางปะอิน และเขตเลือกตั้งที่ 5 อำเภอบางซ้าย อำเภอผักไห่ อำเภอลาดบัวหลวง และอำเภอเสนาค่ะ